สวัสดีครับทุกคนเฮียเหรี่ยงราดหน้าน้ำทองตั้งแต่เปิดมาแล้วเราเป็นเจ้าสุดท้ายที่มาถ่ายเพราะว่าเราเพิ่งออกคอร์สกินอาหาร
คอเลสเตอรอลขึ้นแน่
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ขายวันละ400-500 จานเลย
เฮ้ยไปเอามาจากไหน
แล้วจานนี้คุณขาย50 บาทเหรอนะ
299 99
กุ้งตัวใหญ่มากคุณดู
กุ้งขาวไหมอ่ะกุ้งขาวไหม
ข้าวใช้กินไม่ได้แตกต่างน้ำทองร้านคุณแตกต่างจากร้านอื่นเลยร้านอื่นอร่อยมากร้านคุณก็เฉยๆร้านคุณก็เฉยๆ
ไปกลับไปทั้งคู่อ่ะ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับตั้งแต่ร้านเปิดอย่างเป็นทางการเราก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยนะครับเฮียเหรี่ยงราดหน้าน้ำทองโอ้โหเดี๋ยวนี้ร้านใหญ่โตนะ ดูดิ วุ่นเดี๋ยวนี้ไม่คุณไม่มีเวลามารับผมเลยนะ
เนี่ยคุณไม่มาหาเพื่อนๆเลยนะคุณงานเยอะอะ
มาเนี่ยผมว่างแล้ววันนี้ผมว่างเดือนเดียวเอ้ยเดือนเดียวเอ้ยเดือนนี้ผมว่างวันเดียวด้วย
โอ้ยลูกค้าเยอะสุดยอดเฮ้ยแต่คุณผอมลงหล่อมาก
ใช่ แล้วเพราะอะไรรู้ปะ ใช่แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ผมออกคอร์สแล้วผมมาหาคุณเลยอุ้ยเดี๋ยวนี้เมนูคุณเยอะนะวันนั้นผมมาถ่ายตั้งแต่ร้านยังไม่เสร็จอะ
ใช่
ตอนนี้ร้านคุณเปิดแล้วได้ข่าวว่าร่ำรวย
อุ้ย ใช่หรือเปล่าคุณดูในร้านมี
ได้ยินผม
<laughs> นั่งอยู่หนึ่งคน
ก็คือไอ้ ไม่แต่ผมเห็นไอ้เป้อะไรไปบอกว่าขายวันหนึ่ง300-400 จานจริงปะเนี่ย
จริงบางวันได้อย่างนั้นจริง
โอ้โห
ๆเจมมีผัดจนหน้าเมือกเลย
จริงเหรอผมว่าเขาผอมลงไปนิดนึงด้วยนะ
จริงเหรอ
เออโอ้แล้วนี่เขาไม่มีเวลาคุยผมว่านะว่าลูกค้าสั่งแบบมีทั้ง ไรเดอร์พี่ๆไรเดอร์หรือว่าอะไรเยอะแยะมากมาย ยุ่งร้านยุ่งอยู่ร้านยุ่ง
เจมมี่ครับ
ครับ
คุณไม่มีเวลาคุยกับผมเลยนะคุณยุ่งนะเดี๋ยวนี้ผมหิวแล้วได้คิวผมยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวรอกุ้งสองตัว
กุ้งสองตัวออกของลูกค้าก่อนได้ไหม
ใช่
โอเคแล้วผมรอกินนะไป
โอเค
ให้คุณเลย
มีของกินเล่นกันไหม
จัดเต็มมาเลยทุกอย่าง
เปลนี่ถือว่าของกินเล่นไหม
ใช่
กำลังจะถามพี่โอ่ง
คุณก็ทำแบบนี้กับผมเหมือนที่ทุกคนทำนะ สั่งเซลล์มากินที่ร้านผมเนี่ย
โอ้โหนี่ อีกหนึ่ง line up ที่เขาเพิ่มขึ้นมานี่นะฮะเป็นราดหน้าเนื้อน้ำไทยอ๋อผมเคยกินแต่น้ำทอง
ใช
ยังไม่เคย่กินน้ำไทยน้ำไทยคือเป็นน้ำซุปเต้าเจี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ สไตล์คนชอบหวาน เต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำซุปมีผสมไข่มังกร
งั้นจัดมาเลยพี่โอ่ง
ว้าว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 
พี่โอ่งจัดน้ำไทยให้หนูเลยนะเพราะคนชอบหวาน
โห
เนี่ยสายติดหวานจัดเลย
อันนี้เขาคอสจริงปะเนี่ย
อะไรนะ
เขาคอสจริงปะเนี่ย
คุณหมอให้กินได้เดือนแรก
ไม่มีกูเป็นคนเข้ามาตั้งแต่เดือนแรกเข้าให้เริ่มเลยเขาไม่ได้ให้กินมาแต่ว่าก่อนจะไปรอราดหน้าเรามีอะไรครับไอ้
เอาแค่ไปแล้วพกไปทุกที่เอาคนดูทายคนดูรู้เลยอ่ะ
คนดูทายว่าผมมีอะไรวันนี้ก่อนจะกินราดหน้าเรามีหมึกกรุบ
แล้วมีเยอะด้วยดูวันนี้เอามากะเอามากินกับเส้นเขาเลยปะ
วันนี้ผมจะลองเอาหมึกกรุบมากินกับราดหน้านะครับหมึกกรุบเขาบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อยแล้ววันนี้ผมเลือกที่เป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือมาก่อนนี่พกพาง่าย แกะก็ง่าย
พอมันพกง่ายพี่โอ่งพกไปทุกที่เลยเนาะ
จริง
อือหือ
อร่อยกรึบอร่อยถึงลูกหมึกกรุบอ่ะ
เอารสอื่นด้วยสิ
แล้วน้ำจิ้มงา
เนี่ย กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือตีขึ้นมาเลยอ่ะมันกลิ่นชัดมากอ่ะ
จริงไม่ใช่พี่โอ่งเลยไม่ใช่พี่โอ่งเลย
<laughs>
เจ้าผมถ่ายรายการร้านอาหารอ่ะผมชอบเอาหมึกกรุบบางทีก็ไม่ได้ถ่ายแต่เอาไปลองกินอร่อยจริง
อุ้ยแล้วเส้นกรอบเขาต้องเข้ากับหมึกกรุบแน่เลยอ่ะพี่โอ่ง
รสน้ำจิ้มงานี่คืออร่อยสุดๆเคี้ยวง่ายมากไม่ใช่เหรอนี่รสปูผัดผงกะหรี่นี่ครับ
นายขอลอง
จริงๆแล้วมันพกพาง่ายด้วยนะอร่อยกรุบ โห นี่คือกลิ่นปูผัดผงกะหรี่เลยอ่ะเดี๋ยวดูลองดูรสชาตินะ
ใช่
โอ้โห นี่คือรสชาติปูผัดผงกะหรี่เลย
เอาจริงว่าตั้งแต่กินมาหนูว่ารสปูผัดผงกะหรี่อ่ะกลิ่นมันคือใช่ของจริงที่สุดอะพี่ผมว่าปะแต่หนูชอบกินรสน้ำจิ้มงา
อืม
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 หอมงามากเรากินอะไรบ่อยๆจะเบื่อใช่ปะอันนี้ยังไม่เบื่อเลยอะ
อืม ไม่เบื่อเพราะว่ามันกินง่ายพกพาสะดวกเคี้ยวก็กรุบ
แล้วมันแบบเราอยากไปกินกับอะไรก็กินได้เป็นท็อปปิ้งอะ
ใช่ กินกับอะไรก็อร่อยแล้ววันนี้เราจะมาลองกินกับราดหน้าเฮียเหลี่ยงราดหน้าน้ำทอง
อืม
เราไปรอราดหน้าดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เชฟอะยุ่งมากว่าร้านเขาขายดีตั้งแต่เปิดมาแล้วเราเป็นเจ้าสุดท้ายที่มาถ่ายเพราะว่าเราเพิ่งออกคอร์สกินอาหาร
ไม่อ่ะพี่โอมบอกรู้ยังเนี่ยวันนี้รายการอะไรเนี่ยเดวานอะไรเนี่ย
ไม่ vlog เฉยเลย
เอาเหรอ
ไม่ มีอะไรเลยแต่ว่าเป็นอยากเป็น vlog ที่เราไปถ่ายร้านอาหาร
เอาเนี้ยค่ะเขารอนานเราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม
เปลวไหม อยู่ข้างกันเลย
ลองท้องได้นะ
โอ้โหแล้วโคตรน่ากินนะ ลูกค้าเขาสั่งอ่ะ อยากกิน
พี่โอมพี่โอมสั่งอะไรไปบ้างบอกหน่อย
สั่งไปเยอะมากรอดูแล้ววันนี้ของหมดเยอะมากไอ้นึ่งทองอ่ะอยากกิน
เลยหนูอยากกินน่ะ
ใช่
อร่อยมากหมด
หมด
เรารู้ว่าขายดีก็ทำน้อยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปรอดูว่าเมนูเรามีอะไรมั่งเราจะได้ไปชิมกัน
ผัดซีอิ๊วมีปะเนี่ย
มี
ว้าว
ไปเราไปดูเมนูที่เราสั่งไปดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือราดหน้าน้ำทองขอลองชิมหน่อยนะ อุ๊ยอร่อยมากคือผมเคยกินแต่น้ำทองแต่นี่คือน้ำไทยดูนะครับดู
อันนี้คือเขาเพิ่งมีเหรอ อืม
อร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยผมเคยกินตั้งแต่ก่อนร้านจะเปิดที่เขาทำอาดีอ่ะมันเป็นน้ำซุปที่แบบว่าใช้วัตถุดิบดีๆแบบแพงมากแล้วหม้อหนึ่งแบบว่าเกือบหมื่นอ่ะ
หรอ
แต่ว่านี่เขาจะทำเป็นแบบเหมือนราดหน้าปกติที่แบบตามร้านทั่วไปขายแต่ว่าอร่อยกว่าเยอะนั้น
พี่โอ่ง69เยอะมากจานใหญ่มาก
โอ้โห น้ำไทยอ่ะต้องปรุงใช่ป่ะมันมีเครื่องปรุงป่ะ
อ่ะหนูขอชิมแบบที่เขาไม่ปรุงก่อนว้าวทุกคน
นี่ผมปรุงเลย
พี่โอ่งแต่ว่าราดหน้าส่วนใหญ่อ่ะมันจะรสชาติออกหวานถูกปะ
ใช่แต่เนี่ย
เพราะว่า
หน้าเนื้อน้ำไทย
อุ้ยเนื้อน้ำไทย
ดู
นี่
โอ่ง
จบจบ69 บาท
โอ้โหเนื้อก็ 69เหรอ
ฮะ
เอ้ยเนื้อ99 ค่ะ
เนื้อ99ไอ้เกือบไป
แต่ใหญ่มาก
อันนี้จะเป็นเส้นกรอบนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นผัดผมบอกเลยนะว่าตอนที่เขาผัดเส้นอ่ะเขาเผากระทะให้ร้อนแบบ โคตรร้อนอ่ะเดี๋ยวผมคลุกเส้นก่อนเลยเดี๋ยวยังมีอีกเมนูอีกเยอะมากแล้วคนมีทั้งแบบกุ้งแม่น้ำ
เอางี้ป่ะ
มีทั้งผัดซีอิ๊วทะเล
หนูเฉลยเลยปะตอนแรกหนูเห็นหนูคิดเฮ้ยทำไมราคาสูงจังพี่โอ่งจานเบอร์เริ่ม
จานใหญ่มาก
เออ
ได้กินแบบว่าอันนี้ก่อนพี่แบบปรุง
เป็นไงมาพี่โอ่งปรุง
น้องแบบน้ำตาลเลยอร่อยมากอุ้ยลองชิมเนื้อก่อนเลยปะเนื้อหมัก
เป็นไง
โคตรอร่อยแล้วน้ำซุปเขาโคตรนิ่งผมลองชิมเส้นผัดก่อนนะ
ได้กลิ่นปะได้กลิ่นกระทะปะ
หอมครับแล้วก็ ตอนก่อนที่เขาจะเอาเส้นไปผัดนะครับเชฟมิเขาจะเอาเส้นไปคลุกกับผง
อ๋อ
พิเศษร้านเขาไม่ใช่ผงชูรสนะเป็นผง
สูตรเขาอะสูตรเขาอะ
สูตรเขาเพื่อให้รสให้เส้นมันมีรสชาติเดี๋ยวผมลองขอลองชิมเส้นก่อน เส้นเหนียวนุ่มมากผมต้องรอออกคอร์สผมถึงจะได้กินน่ะทุกคนคิดดูดิเนี่ยพอออกคอร์สแล้วผมก็กินเลยแล้วพรุ่งนี้ผมต้องไปหาหมอด้วย น้ำหนักกูขึ้นแน่ ไม่เป็นไรเราลดมาเยอะแล้วโคตรอร่อยอันนี้คือน้ำไทยนะน้ำทองอ่ะราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบที่ดีและแพงมากๆเพราะว่าผมตอนทำอาดีผมอยู่กับเขาด้วย
เป็นภัตตาคาร
จานนี้99 บาทโคตรถูก
เส้นเขาแบบว่ามีไม่ไหม้แบบติดกระทะอะมันคือถูกต้องของราดหน้า
เส้นมันต้องมีกลิ่นกระทะเพราะว่าตอนที่เขาจะผัดเส้นเขาเผากระทะจนไหม้จนแดงนะนอกจากนี้ร้านยังมีของทานเล่นด้วยครับเป็นเต้าหู้
แต่เรามาไม่ทันของอร่อย
ใช่แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลาทอด
จริงปะเนี่ยอร่อยมาก
อร่อย
มันหอมกระทะมากอะพี่โอ่ง
แล้วก็มีผมขอใช้มือนะเต้าหู้นี่นะผมให้ดูนะ เต้าหู้คัสตาร์ด ดู อุ้ยร้อนร้อนร้อนเนี่ย
อืม
ของกินเล่นยังอร่อยอ่ะขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ
เส้นกรอบก็ดี โอ้โหพี่โอ่ง
ดูผมให้ทุกคนดูตอนนี้อันนี้คือน้ำทองราดหน้าน้ำทองกุ้งแม่น้ำเดี๋ยวยกให้ดูก่อน ดู อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหแล้วมีปลามาอีกไอ้
โยกปลาใหญ่มาก
ปลาก็ชิ้นใหญ่มากเส้นทอดอะเวลาแบบมันจุ่มไปด้วยแบบน้ำซอสน้ำสต๊อกเขาแบบมันโคตรอร่อยเลย น้ำไทยโคตรอร่อย อันนี้คือน้ำทองแล้วนะครับทุกคนน้ำไทยเขาจะเป็นน้ำแบบเต้าเจี้ยวหวานๆมีไข่ไก่
อืม
ตีไข่ไก่ไปด้วยแล้วก็น้ำทองนี่จะเป็นแบบน้ำเหมือนน้ำเหลาน้ำไอ้นี่เลยอ่ะนี่ผมขอชิมน้ำทองก่อนนะน้ำไทยอร่อยมากผมไม่เคยกินน้ำไทยเชฟบินนั่ง
พอมันกุ้งมันลงน้ำมันจะแตกนิดนึงนะผมขอโทษที
ไม่เป็นไรอ่ะผมขอชิมเส้นกับน้ำทองก่อน
นะผมถ้าใส่มันกุ้งนี่อร่อยเลยแต่มันจะกลายเป็นซุปหน่อยเพราะว่ามันกุ้งมันเหมือนมีปฏิกิริยา
อื ม
นี่เป็นไรนี่
อืม
ดู
ผมย่างกุ้งเก่งกว่าอยุธยาอีกนะ
จริง
โอ้โห
อื
เดี๋ยว
ม
คอเลสเตอรอลขึ้นแน่ อร่อยปะ บอกให้มาบ่อยๆจะได้ย่างให้กิน
เด็ดจริงๆ
ความต่างของน้ำไทยกับน้ำทองเป็นยังไงพี่โอ่งรสชาติอะ
น้ำทองมันก็จะเป็นน้ำแบบสไตล์แบบเหลาๆเหมือนแบบภัตตาคารเขาจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่เขาจะชอบ
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นผมอะผมชอบน้ำไทยผมไม่เคยกินน้ำไทยเลย
ใช่รสมันแบบมาครบใช่นัวนัวหน่อยนะ
ราดหน้าที่เราคุ้นเคย แล้วไอ้กุ้งเนี่ยกุ้งแม่น้ำมันราดหน้ากุ้งแม่น้ำแค่599อ่ะโคตรถูก
แล้วตัวเบอเริ่มอ่ะพี่โอ่ง
เฮ้ย ตัวเอ้ยตัวนี้899
เฮ้ย
ผมขาย599มันจะเป็นไซส์4 ตัวโลแต่
สี่ตัวโล
อ๋อ
มันน้อย
อ๋อนี่คือตัวใหญ่
ในนี้คือผม
ใช่
up เป็นไซส์ใหญ่เลย3 ตัวโล
อันนี้คือสามตัวโลสองตัวแล้วก็สองตัวโล
2ตัวโล
อ่ะแต่ 899ก็คุ้มพี่โอ่ง
อ๋อ ก็ยังถูกก็คุ้ม
ใช่
ตัวใหญ่มาก
แล้วคุณตักมันไปกี่ช้อนแล้วเนี่ย
แล้วไอ้กินกุ้งไม่ได้ด้วยไอ้เข้าคอร์สอยู่
เอ้า จริงเหรอ
อันนี้อยากกินเลย
เสียดายเลยไอ้บอกออกไปออกแป๊บนึง
แต่ว่าผมชอบน้ำไทยเนี่ย
อืมเนื้ออร่อยไหมน้ำไทย
แล้วพี่โอ่งปลาใหญ่มาก
ขอลองปลาก่อน อันนี้คือเป็นน้ำทองเหมือนกัน
ใช่ครับ
สต๊อกเหมือนกันผมรู้เลยนะว่าผมต้องกินตรงไหน
ใช่
อื
ตรงท้องเนี่ย
ทีเด็ดเลย
ม
นี่ผมลากไปในน้ำเลยนะพี่มิกได้ข่าวว่าช่วงนี้ขายวันละ400-500 จานเลย
เฮ้ยไปเอามาจากไหน
อุ้ยควันร้อนปะ
ไม่ค่อยอุ่น
ไม่ร้อนไม่ร้อนพี่โอ่งกินได้เหมือนทาโกยากิ
ๆอืม
อืม
มีกระดาษชู่ไหม
เป็นไงเป็นไง
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อนพี่โอ่งกินได้เหมือนทาโกยากิ
อร่อยไหมพี่โอ
อุ้ยอร่อยมากปลาใช้เป็นปลากระพงชิ้นใหญ่มาก
ใช่เป็นของผม
ชิ้นหนึ่งประมาณ200 กรัมปะ
250
250
อืม
ใช่
แล้วจานนี้คุณขาย50 บาทเหรอนะ
299 99 เจ้าของยังอึ้งเลยคิดดู
อร่อยมาก
ลูกค้ามาร้องขอชีวิตหลายคนแล้วนะปลากระพงถ้าอิ่มเกิน
จริงเหรอ วิแต่น้ำทองมันเป็นน้ำแบบอย่างที่บอกว่าสไตล์ผู้ใหญ่แล้วก็นอกจากนี้เส้นเราจะมีแบบเส้นทอด
เป็น
เส้นกรอบ
ใช่
มีเส้นหมี่ไหม
หมี่ไม่มีมีแต่บะหมี่กรอบครับ
บะหมี่กรอบ
อ๋อเส้นหมี่ไม่ขาย
ใช่
ทำไมอ่ะ
ผัดแล้วมันชอบติดกระทะแล้วเสียเวลาล้างถ้าเกิดมาอะไรหลายๆที่อย่างเงี้ยเราก็เลยตัดปัญหาไปไม่ขายดีกว่าแต่อนาคตไม่แน่นะ
อืม อืม อร่อยมาก
ใหญ่มาก
รู้จักเชฟมิกโอเคปะอันเนี้ยตอนที่เราทำอาดีตอนแรกอ่ะผมเคยกินแต่น้ำทองผมไม่คิดว่าน้ำไทยจะอร่อยมาก
ใช่ อร่อยปะ
อร่อยสุดๆแล้วผมจะมาปรุงผัดซีอิ๊วนะ
ได้เลย
ผมไม่เคยกินผัดซีอิ๊วคุณเลย
แต่ของผมไม่ใส่น้ำตาลเลยนะจะผัดใช่
จริงเหรอ ใส่หน่อยไหมใส่หน่อยไหมใส่หน่อยไหม
ให้ปรุงเอง
เฮ้ย อุ้ยแต่ว่าเส้นที่นี่ใครที่เป็นคนชอบเส้นแบบเหนียวนุ่ม
อ่าฮะ
คือต้องร้านเชฟมิกเลยแต่ว่าผมขอปรุงก่อนนะคือผมจะบอกให้นะว่าการกินผัดซีอิ๊วเราจริงๆมันต้องติดหวานหน่อย
อืม
ผัดซีอิ๊วจริงๆมันต้องติดหวานหน่อยเพราะว่าคำว่าซีอิ๊วมันคือก็คือซีอิ๊วหวานแล้วอะคือตอนเด็กอะเคยกินผัดซีอิ๊วเพราะมันเป็นรสชาติหวานนำ
ใช่ ถ้าเกิดผัดซีอิ๊วร้านทั่วไปก็จะหวานแต่ว่านะเวลาอาดีประชุมกันเขาอยากได้รสนี้ก็เลยสรุปออกมาเป็นรสนี้แต่ถ้าใครติดหวานเราก็มีน้ำตาลให้เติมได้
อืม อืม ใช่แต่ก่อนร้านคุณไม่มีเครื่องปรุง
ใช่
แต่ว่าผมขอปรุงหน่อยกันเพราะว่าผมออกคอร์สมา4-5 เดือนแล้วผมไม่เคยกิน อะไรพวกนี้เลย
ใส่พริกไทยหน่อยอร่อยเลย
โอ้นี่ขนาดขึ้นมานานแล้วนะเส้นคุณยังเหนียวเลยคุณดูนะครับกุ้ง3 ตัวนะผัดซีอิ๊วที่คุณขายจานเท่าไหร่
ใหญ่มาก
199
อ่า
โห แพงอยู่นะ
แพงอยู่นะ
ไม่แพงทุกคนไม่แพง
ก็พี่โอ่งดูตัวกุ้งดิมันไม่ได้กุ้งตัวเล็ก
หมึกชิ้นใหญ่ๆ3 ชิ้นแล้วก็คะน้าที่นี่ใช้เป็นคะน้าฮ่องกง
ๆดูหนวดดิพี่โอ่ง
หืม
ดูพี่โอ่งเนี่ยชอบกินผัดซีอิ๊วอยู่นะ
ก็
จริงจังเลยนะ
ผมชอบมาก
หนูก็ชอบผัดซีอิ๊วมาก
แล้วเอาเดี๋ยว
เป็นไงพี่โอ่ง
อร่อยมาก
ผักอร่อยนะกรอบเลยนะเคี้ยวได้กินไปเลย
ผักกรอบกุ้งตัวใหญ่มากคุณดู
ใหญ่จริง
ถ้าคุณไปกินแบบร้านใหญ่ๆนะกุ้ง3 ตัวเนี่ยก็199ไม่แพง
จานนี้เกิน250ถ้ากินที่อื่นอะ
จริง
มี380อะ
เอาง่ายๆผมไปกินในสนามกอล์ฟอะจานละ300อะยังไม่เท่าร้านคุณเลย
แล้วรสชาติอ่ะ
เขาอร่อยกว่าเขาอร่อยกว่า
จบ
ล้อเล่นของคุณดิ
แสดงว่าคุณนี่ชอบผัดซีอิ๊วเนี่ย
ผมชอบเอาง่ายผมชอบเส้น
กุ้งขาวไหมอะกุ้งขาวไหม
ข้าวใครกินไม่ได้ใครกินไม่ได้
รีบเลยนะรีบเลยนะ
เดี๋ยวให้ใครชิมอ่ะ
ให้หนูชิมอะไรผัดซีอิ๊ว
คุณจะลองกุ้งแม่น้ำก่อนไหม
ลองนิดนึง
ไอ้มันไม่กินปลามันนี่
อันนี้คุณถ่ายรายการอะไรเนี่ย
ไม่อยากถ่ายก็ถ่าย
ไม่เห็นคุณมีหลายรายการเลย
แล้วคุณลองดูดิว่ารายการผมอะเหมือนกันหมดอะแค่เปลี่ยนชื่อรายการที่ไหน
อ่ะพี่โอ๊คแต่ว่าถ้าคาวปุ๊บหนูกินไม่ได้เลยนะถูกปะเพราะหนูเป็นคนไม่กินอะไรแบบนี้
อืม ใช่
มันกุ้งหนูก็ไม่กิน
อืมเลือกกินขนาดนี้ไม่น่าอ้วน
ควันยังขึ้นอยู่เลย
อืมไม่คาวเลย
ไม่คาว
ไม่ได้อวยด้วย
ลองกินเนื้อกุ้ง
เด้งเลย
นี่
นี่มีมีดอยู่นะ
ค่ะ แยกแยกรวมไปแล้ว เอาดีกว่า
ระวังกระเด็นใส่หน้า
นี่ กินเลยนะ อืม กุ้งอร่อยมากครับพี่โอ่ง
อ่ะพี่โอ๋อยากให้เรากินผัดซีอิ๊วไอ้มันต้องชอบแน่
จริงเหรอ
อืมเพราะมันชอบกินของหวาน
ผัดซีอิ๊วคือเมนูโปรดหนูเลยหนูชอบกินมาก
มีน้ำเปล่าแล้ว
มา น้ำเปล่านะ
โค้กซีโร่ ได้
อืม ร้านพี่มิกอะ
อืม
กลิ่นกระทะชัดมาก
โคตรชัด
แล้วอร่อยมาก
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเผากระทะแบบ
อืม
สุดๆอ่ะเฮ้ยเชฟมิกเอาจริงๆไหมอันนี้ผมไม่ได้อวยคุณเลยนะเว้ยคือปรุงไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่แค่พริกน้ำส้มอร่อยเลย
ใช่ใส่พริกน้ำส้มไปอร่อยใส่พริกไทยพริกน้ำส้มเพิ่มหน่อยนะ
แล้ว
ไม่ปรุงยังอร่อยเลยค่ะ
เส้นคือมันหนุบมันหนักมันหอมกลิ่นกระทะเสียอย่างเดียวไอเนี้ยไอเกี๊ยวกุ้งทองอ่ะโคตรอร่อยเลย
หอมด้วยใช่
อืม
แต่วันนี้หมด
กุ้งตำลึงทอง
โอ้ย
อยากกินอ่ะ
กำลังจะห่อนี้ขอโทษทีนะ
อันนี้มาห่อมาสักจานก่อนได้ไหมล่ะ
ยังไม่ได้ทำไส้ รออีกชั่วโมงสองชั่วโมงอะไร
เป็นสิ่งแรกที่หนูมองในเมนูที่หนูเดินเข้ามาเลยอะอยากกิน
คุณมาแบบว่าไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ
แล้วไงไปในช่วงนี้ร้านเป็นไงคนรู้จักเยอะขึ้นอย่าง
คือแฟนคลับอ่ะก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
แฟนคลับผมนะ
ใช่ร้านแล้วนะ
อ๋อ เอา
เฮ้ยแต่ผมไลฟ์มีแฟนคลับคุณมาด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ชอบพูดคุณพี่โอ่ง
เอางี้มันจะมีสาขาสองไหมร้านหน้าเฮียเหรี่ยงน้ำทอง
ถ้าเกิดสาขานี้ถึงเป้านะผมก็คุยกับเชฟเป้ไว้
อ่า
ว่าจะเปิดสาขาสอง
ทุกวันนี้ขายได้ค่ากระทะคืนยัง จริงหรือไม่ที่ขายไป3 เดือนแรกพวกคุณแบ่งกันคนละ78 บาท
จริงครับจริงครับจริงครับ ไม่ขาดทุนแต่ยังไม่ได้กำไรเยอะแต่ว่าลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นคือยอดมันแบบคงที่แล้วอะ
อืม
stable stable
แต่อยากให้มันเพิ่มขึ้น ก็ยังแบบพยายามโฆษณา
ไม่เอาจริงตอนแรกอะเราขายราดหน้าน้ำทองเราขายแค่น้ำทองเลยว่าอย่างที่ผมบอกว่าน้ำวันที่เราทำน้ำซุปกันอะใช้ทั้งเป๋าฮื้อทั้งคอมบูทั้งปลาโอ
ก็คือ ไม่มี โอ้ตายแล้ว
ไม่ถ้าผมไปบอกสูตรซุปจริงเขาเอาไปทำทำไมอะ
อ๋อโอเคนี่เขาไปใส่เป่าหือตายเลย
แต่ว่า วัตถุดิบที่คุณทำน้ำซุปน้ำทองอะ
อืม
แพงมากหม้อหนึ่งที่คุณสต็อกไว้อะที่ใช้ต่อวันอะต้นทุนประมาณเท่าไหร่20,000อะคุณบอกผมอะ
ใช่ ไม่ หลายพันอยู่
หลายพัน5,000 กว่า
ประมาณได้ใช่แพงจริง เพราะว่าเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็นจากน้ำทองเป็นน้ำไทยพวกเราลด30 บาท99หรือ69
อุ้ยแต่
แต่อร่อยมากอะอันเนี้ย
ไม่แต่ว่าไอ้น้ำไทยคุณแค่ใช้น้ำประปาผสมกับรสดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ต้มน้ำสต๊อกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่กระดูกเป็นโครงกระดูกไก่อย่างเดียวแล้วก็สมุนไพรนิดหน่อย
อ่า อ่
อืม
แต่อันเนี้ยเนี่ย30กว่าอย่าง
า
โห
โอ้
ใช่
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟัง
แต่บอกน้ำไทยอร่อยกว่า
คือคนไทยอ่ะพอเขาคิดว่าเป็นร้านราดหน้า
อ่า
หลายคนอ่ะเดินเข้ามาร้านคุณแล้วเอ้ยตกใจทำไมราดหน้า 899ราดหน้าอ่ะราดหน้าเนื้อ 149แต่ว่าน้ำสต๊อกมันเป็นแพงที่น้ำสต๊อก
แพง ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็สิ่งที่เราทำเราคัดสรรมาแล้วแต่ทีเนี้ยพอลูกค้าเขาอยากลองกินราดหน้าแบบอ่ะแต่ผมเดินเข้ามาผมก็อยากเฮ้ยมันจะมีราดหน้าธรรมดาเพราะว่าแบบ60-70 บาท
ใช่
อืม
คือเราก็ทำมาจากคนสองกลุ่มเลย
อ่า
ใช่
ทีนี้เราก็เลยมาทำเป็นน้ำไทยที่แบบว่าทุกคนคนไทยคน
คุ้นชิน
คุ้นชินหน่อยแต่ผมบอกนะว่าน้ำทองเนี่ยที่เป็นกุ้งแม่น้ำที่เป็นปลาพงเนี่ย
ใช่
อ
ผู้ใหญ่อ่ะโคตรจะชอบเลยนะ
ใช่ชอบ
อร่อย
คนแบบ
มาก
ด้วย
วัยกลางคนแบบวัยแบบอาลุงอาม่าอาโกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ แบบ 40 45ขึ้นไปนี่ชอบมาก
เออ แล้วเขากินเขาไม่ปรุงด้วยเพราะแต่ก่อนร้านคุณก็ไม่มีเครื่องปรุงให้
ใช่ไม่มีครับ
คนที่ไม่เคยกินราดหน้าหรือเขาเคยกินราดหน้าปกติเขาเดินเข้ามาเขาอาจจะไม่ get
ใช่
ใช่เพราะเขาอาจจะไปกินรอบเดียวแล้วก็หายแต่ว่าพอมีน้ำไทยนะอันนี้ผมมาเพราะน้ำไทยเลย
อยากลองเลย
อยากลองเลย
ไม่ไม่ผิดหวัง
อร่อยมากชอบ หวานอร่อย
ไม่หรอกคือผมมาคิดกับเชฟเป้ว่าเออคนไทยอ่ะชอบกินหวาน
อืม อืม
ก็เลยเอาหวานนำมาแล้วก็ให้มันเค็มตามนิดหน่อยเค็มเต้าเจี้ยว
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าคนไทยชอบกินหวานคือราดหน้ามันจะติดความหวานความหวานของน้ำซุป
มันต้องหวานน
แบบว่าส่วนใหญ่อะราดหน้าทั่วไปในกรุงเทพ
อืม
ก็จะหวานนำ
ำก็ระหว่างพี่หงพูดแต่พี่หงดูดีอร่อยปะล่ะ
โอ้โหไอ้กินเส้นกรอบหมดแล้ว
หมดจาน <laughs> อร่อยมากอ่ะ
โอ้เสียดายไอไม่กินปลาแต่ปลาแบบสด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเอากุ้งแม่น้ำมากินกับน้ำไทยเราสามารถเอาสั่งเป็นกุ้งแม่น้ำแต่เป็นน้ำไทยได้ปะ
อืมเราก็สั่งน้ำไทยจานหนึ่งแล้วก็ท็อปปิ้งกุ้งได้ผมก็สั่ง
อ่า
อ๋อก็ทำให้ได้
ใช่ก็ทำให้ได้ถ้าคุณอยากกินก็มีคนมาสั่งน้ำไทยซีฟู้ดผมก็ไม่ได้ขาย
อืม อืม
ผมก็บอกไม่มีมีแต่น้ำทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แต่ถ้ากุ้งมันผมมีแบบแยกขายให้อยู่แล้วย่างขายให้อยู่แล้ว
แต่น้ำไทยพี่มิกจะมีแค่เนื้อกับหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำทุกอย่างมันจะไปชนกันหมด
อ๋อ
อืม
แต่อร่อยมาก
เดี๋ยววันหนึงจะได้ทิ้งน้ำทอง
<laughs> โอ้โห
เฮียเหรี่ยงราดหน้าน้ำไทย
เอ้ยผมถามหน่อยแล้ว
ไม่เอาไม่บอกไม่บอกไม่บอกถามมาถามมา
น้ำอย่างเงี้ยมันถือว่าแตกต่างกับร้านอื่นไหมในน้ำ
อืม แตกต่างดิ
ใช่ป่ะ
แตกต่างน้ำทองร้านคุณแตกต่างจากร้านอื่นเลยร้านอื่นอร่อยมากร้านคุณก็เฉยๆร้านคุณก็เฉย
ใช่ ไปกลับไปทั้งคู่อ่ะ
ๆไม่แต่ว่าผมไม่เคยกินร้านไหนที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนร้านจะไม่เหมือนกับเพาะปลาไม่เหมือนหูฉลามมันจะมีความพิเศษที่เป็นสูตรพิเศษที่คุณคิดมาผมก็นึกไม่ออกแต่มันอร่อย
แต่ว่า
มันหอมอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
อันเนี้ยนะ
อืม
อ๋อมันเป็นน้ำมัน infuse ที่ทำจากขิงทำจากต้นหอมทำจาก
อืม
หอมแดงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันหอมไม่เหมือนราดหน้าทั่วไปแน่นอนอะ
ใช่ผู้ใหญ่ชอบมากแบบความหอมความอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยร้านหน้าทิ้งไว้ตั้งนานแล้วน้ำยังข้นอยู่เลยอ่ะยังไม่คืนตัวเลยอันนี้คุณใช้จาระบียี่ห้ออะไร
อืม จริง
แตงฮ่องกง
อ๋อคุณเคยลองเอาน้ำทองอ่ะไปตีใส่ไข่ไว้มันจะหวานใช่ไหม
คือตอนแรกจะทำหวัดที่เป็นแบบหน้าฮ่องกงที่ใส่ไข่
อืม
แต่คือผมว่ามันไม่ค่อยเข้าก็เลยเอาไข่มาใส่ในน้ำไทยแทนก็คล้ายๆ
เออ
อืม
หวานผานแหละเพราะรสชาติมันจะหวานนำเหมือนกัน ฮ่องกงถ้าราดหน้าใส่ไข่เขาเรียกว่าหวานผานเนี่ยผมก็ตีไข่ใส่เป็นริ้วๆเห็นไหม
อื ม
อืม
อิ่มไหมแล้วเอาอีกไหม
โคตรอิ่มเลยผมมีอย่างหนึ่งให้คุณลองคุณเคยลองกินหมึกกรุบกับ
อะไร ไม่กินไม่กินไม่กิน
ไอ้ลองกินดูดิหมึกกรุบ
คุณ
เส้นไม่มีแล้วอ่ะกินกับนี้กินกับนี้
นี่ไงเอาคุณลอง
น่ากินกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาคุณลองชิมดู
ผมเคยกินแต่หม่าล่านะ
อุ้ยอันนี้เป็นรสชาติใหม่พกพาง่ายพกพาสะดวกคุณลองชิมดู
กินคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะ
อ่ะก็เขาบอกอยู่แล้วว่ารสก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหมือนเลยอ่ะ
อ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหมือนปลาหมึกเหมือนปลาหมึก
<laughs> ไอ้ลองกินน้ำมันงากับผัดซีอิ๊วดูมันซองเล็กด้วยพกพาง่ายนะ
อืม
ผมยังชอบเลยเดี๋ยวผม
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยกินกับอะไรก็อร่อย
อืม
นี่หนูเริ่มมาแล้วเรื่อง
อร่อยเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนหมึกดองเหมือนหมึกกรอบในคั่วไก่จริงๆอ่ะ
อืม
เออ
พี่โอ่งโคตรอร่อย
เชื่อเขาลองมาดิ
นี่แบบผัดซีอิ๊วเหรอ
ไม่เลย
แล้วจบรายการผมมีค่าตัวไหมเนี่ย
มี
เอ้ยคุณอย่าแกล้งพี่โอ่ง
พูดเล่น ใช่
อืม
เฮ้ย
โคตรอร่อย
กินหมึกกรุบเดียวดีกว่าผัดซีอิ๊วค่อยกินผัดซีอิ๊วค่อยกิน
ไปออกไปทั้งคู่อ่ะ กล้องออกไปด้วย
เดี๋ยวจ่ายเงินด้วย
อืมเยอะเหรอคุณลองกินรส
ไม่อร่อยผมขอไว้เลยได้ป่ะ
ได้
นี่รสอะไรอ่ะ
ปูผักผงกะหรี่ครับ
เหรอโอ้โหผมชอบมาก
มีหลายรสด้วยเหรอแถวนี้
มี
ผมเคยกินแต่รสเผ็ดประจำแต่ว่ารสอื่นยังไม่เคยกินเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยมีหลายรสด้วย
พี่โอ่งพี่นัทยังไม่รู้ซื้อที่ไหนซื้อถ้าเขาไม่รู้ไม่เคยกินอ่ะ
ผมเคย ไม่เคยเห็นในเซเว่น
ไม่แต่ผมเคยกินแต่รสเผ็ดแต่
อ่า
เห็นแต่หม่าล่า
รสอื่นผมไม่เห็น
อ่า
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือผ่านๆแต่ว่าอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
อันนี้เป็นรสใหม่อ่ะ
อ่ามีขายที่ไหนบ้าง
หาซื้อง่ายพกพาง่ายหาซื้อได้ที่ 7-Eleven CJ Mall แล้วก็ออนไลน์ Official Store
คุณเชื่อป่ะผมเดินเข้าไปในเซเว่นประจำนะ เด็กนะหยิบแต่หมึกกรุบ
อืม
เชื่อป่ะคุณลองเข้าไปเซเว่นดิคนหยิบหมึกกรุบเยอะมาก
คุณรู้ไหมว่าซองเนี้ยแค่25 บาทเอง
ถูกมาก
ซองละ25 บาทแล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นซองเล็กๆเนี่ยพกพาง่ายๆเนี่ยอีก 6 ซองแต่ว่าอะไรก็แบบ
อันนี้ อืม
สู้ราดหน้าคุณไม่ได้จริงๆว่ะ
อุ้ยลูกค้าได้ยินนะคะถ้าพี่โอ่งพูดแบบเนี้ย
ไม่หมายถึงว่ามันกินด้วยกันแล้วมันอร่อย
อืม
ผมกินมาหลายอย่างนะกินกับหมึกกรุบ
<laughs>
คุณมาเทสตั้งแต่แรกๆเลยในกุ้งอ่ะ
ใช่
กลับมากุ้งอีกแล้วเหรอพี่โอ่ง
อร่อย
อิ่มอ่ะ ฮะจะถอดเสื้อผ้าแล้วพี่โอ่งอ่ะ
มันใหญ่มากเลยครับพี่มิก
อืม
ผมชอบตรงที่เวลาเขาทำกุ้งเขาแยกมันออกมาก่อนเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันกุ้งมันละลายไปในกระทะ
ใช่
ใช่
แล้วค่อยมา burn ข้างนอกอุ้ยเก่งจริงๆ
เขาคิดเองแล้วก็
คือเราว่าประสบการณ์ใช่ป่ะ
อื
แรกๆเราก็
ม
เผาไปเลย
อืมดูน่า
นึ่งไปเลย แล้ว แม่งไหลเสียดายของลูกค้าไงก็เลยตักออกมาก่อนดีกว่า
เผาตักให้ลูกค้าเผาตักกินเอง
ตักเก็บไว้กินเอง
แบ่งไหมอ่ะ
แบ่งให้ครึ่งนึง
กุ้งมันตัวใหญ่มากนะดูดิเดี๋ยวผมจะให้มีให้ดูตอนที่ยังไม่ผ่าโคตรใหญ่
มันอย่างเยอะอะพี่โอ่ง
โอ้ อิ่มมากเลยอันนี้899ปลา299ผัดซีอิ๊ว199แล้วก็ไอหมู
หมู 69
69
69
ก็ใช่
น้ำไทยนะแต่ถ้าน้ำทอง99
น้ำไทย
บาท
ก็เพิ่มมา30 บาท
ใช่
โอ้โหน้ำไทยอร่อย
เนื้อน้ำไทย99 แต่ถ้าเนื้อน้ำทอง149
น้ำทองอ่ะ โอ้โหก็เพิ่มอีก50 บาท
ใช่แต่ว่าเพิ่มค่าน้ำกับเนื้อมันเป็นเนื้อคนละส่วนแล้ว
แต่
อ่า
ก็เนื้อแพงกว่า
อืมเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่
อ๋อ
แล้ว
ไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่อันนี้มันจะเป็นเนื้อไทยแต่เราก็หมักนุ่มทั้งสองตัว
แล้วเนื้อหมาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
พี่โอ่ง
มีแต่กระดูกไว้ต้ม
อ๋อ
<laughs> เนื้อไม่ใช้
เออ
69กินคนเดียวอะถ้าเกิดเป็นคนปกติที่เป็นคนผอมอะเขากินไม่หมดหรอกเว้ย
ใช่เพราะว่า
มันเยอะมาก
ผมมาให้เส้นแบบเกือบ300 กรัมอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็หมูแบบเกือบ100 กรัมแล้วก็คะน้าฮ่องกงสองต้น
ก็คือครึ่งกิโลอาจารย์หนึ่งอ่ะ
เกือบเออเพราะว่าให้แบบช่วยชาติเลย
ช่วยชาติ
เชฟเป้บอกเพราะว่า
ช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ค่าเช่ายังไม่ได้เลย
นี่ <laughs> มาช่วยกูด้วย
<laughs>
แต่คนก็เริ่มมาซื้อกินเยอะนะ
อ่ะ ร้านคุณเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันพุธครับผม
วันพุธหยุดทำอะไร
พักผ่อน
ไม่ขายวะวันพุธคนเยอะ
ไม่เด็กยังไม่ไหวก็ต้องหยุดให้เด็กด้วย
ๆแล้วไม่หยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ
โอ้ยตัวคนเยอะเลยเสาร์อาทิตย์ แต่ร้านผมมาแปลก
เออแปลกไง
คือจับเวลาคนยังมาไม่ถูก
อื ม
คือร้านอื่นคนมาเที่ยงคือก็มาทุกวันตอนเที่ยงแต่ร้านผมบางทีเที่ยงไม่มีคนมาอยู่ดีมาบ่าย
อ๋อเที่ยงเขาไปกินเปลวดิ
ไป
ร้านเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
ใช่
อยู่ตรงนี่ไงห้วยขวางประชาราษฎร์บำเพ็ญ
บำเพ็ญ 21ถ้ามาไม่ถูกก็ search เฮียเหรี่ยงราดหน้าน้ำทอง
ไม่ก็ search เปลวก๋วยเตี๋ยวต้มย
ได้ อยู่ข้างๆกัน
จอดรถที่ไหนเผื่อเขาเห็นว่าตรงนั้นไม่มีที่จอด
ำลานจอดรถใช่ไหมอยู่ตรงข้ามกับร้านเลยมันจะมีฝั่งร้านที่เป็นโต๊ะสนุกเกอร์เขาจะมีร้านจอดแล้วก็เรามาเอาบัตรจอดรถที่ร้านได้
ใช่ ใช่ทานเสร็จก็เอาบินไป
ใช่
อ๋
สแกน
ไปจอด
จอด
อ
รถฟรีใช่เพราะว่าเฮียมิกเป็นคนจ่ายค่าที่เช่าไปแล้ว
ฟรี ใช่
เดือน 40,000 กว่าบาททุกวันนี้ขาดทุนเพราะว่าเช่าค่าจอดรถนี่แหละ
เป็นไงพี่โอเป็นร้านโปรดได้ไหม
กลับไปยังช่องคุณอ่ะจะไป
ปิดเลยเหรอปิดสภาพนี้เลยเหรอ
พี่โอ่งอิ่มทีไรจะหลับทุกทีมาเนี่ย
ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เรามีค่าตัวของเชฟมิกด้วยนะครับนี่เป็นซันสุนะครับมอบให้นะครับหมึกกรุบนะครับหาซื้อได้ง่ายมากนะครับที่ 7-Eleven นะครับ CJ Mall แล้วก็ออนไลน์ Official Store นะครับสะดวกสบายพกพาง่ายนะครับเคี้ยวกรึบอร่อยกรุบเคี้ยวกรอบอร่อยกรุบครับนี่ผมมอบให้ไปเลย
พูดเก่งนี้ไม่น่าสปอนเซอร์เข้าตลอด
เอาไป
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
ขอบคุณพี่โอ่ง
ขอบคุณครับ
ไม่ให้ขอบเอ้าคุณต้องบอกขอบคุณมือกรุบ
หมึกกรุบไหม
นะ
หมึกกรุบถ้ามีหมึกกรุบเข้าร้านคุณได้ไหม
สิ ได้
มาเลย
มาเลยเอาวางได้หมดเลย
เดี๋ยวผมเอาไปผัดกับเมนู
อุ้ย
คิดเมนูให้เลยอย่าเลยเหรอ
ของเราอร่อยอยู่แล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับเฮียเหรี่ยงราดหน้าน้ำทองนะอร่อยมากแล้วก็น้ำไทยเป็นเมนูเพิ่มขึ้นมาใหม่อร่อยมาก
บอกเขาเอ็กทำรสผัดซีอิ๊วไหม
โอ้ย ฝากไว้ด้วยนะครับราดหน้าน้ำทองเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
โอเคครับ 11 โมงถึง 2 ทุ่มครับ
ปิดทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
ถ้าวันพุธเป็นวันนักขัตฤกษ์ปิดไหม
ปิด
ฝากไว้ด้วยครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ